ไอ้เหี้ยเพื่อนมากูด่าบอกแล้วมึงไม่ไป
พรุ่งนี้มันมีอะไรที่มันได้เพชรมาโต
โอ้เยอะ
ไม่มีเลยพี่แม่งเหมือนแบบ เห็ดไม่ยอมออกมาอีกมีแต่แบบ9,000แบบแพ็ค มีแต่กาชา
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวผมลงไลน์แล้วฮะ คุยกับคนในกิลก่อน
ได้ฮะได้ฮะ
ลง stream แต่ว่า
ได้ฮะ โอ้ยแตกอีกแล้วกู
เฮ้ย เฮ้ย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  เนสตา
รีบไปดูเผื่อหลุมว่างแล้วนะ
ไม่ว่างแล้ว
ว่างไหม
พันธมิตรเรา
อ้าวใครฟอสกูเนี่ย ไอ้
เห็น
เหี้ยลง
ถ้าเห็นใครอยู่หลุมอ่ะก็เปลี่ยนเป็นทานโล่อะแล้วก็เอา skill ดึงออกจากหลุมแล้วเราก็ไปยืนแทนเขา
เฮ้ยเชี่ยคนตึง
ดึงเขาหรือดึงมอน
ดึงเขาดิ
โอ้
ไปดึงบอลทำไมอ่ะ
โหหลุมนี้
เฮ้ยกิวพันธมิตร
แล้ววันต่อมาก็โดน
กิวพันธมิตรพันธมิตร
วันต่อมาก็โดนเขาด่า
เนสต้าเนสต้าคนนี้เขา อันนี้ตัวตึงกิวอามากาโซะ ว่าจะ
พี่อูผมโดนพี่โหล
เออพี่ก็ช่วยตัวเองไม่ได้ตอนนี้
เนี่ย ช่วยหน่อย โอ้ยไม่ออกจากบ้านเลยโอ้
เนี่ย
ย
โอ้ยนี่ยังดีกูบวก 15
การเขาจะอยู่หลุมกลางไหวป่ะ
ไม่ไหวนอกจากอีกตัวไอ้หลุมเนี้ยน่าจะไหวสุดละไอ้หลุมหนึ่งอะ แม่งก็เสือกไม่
หลุมซ้ายขวาเหรอ
ไอ้หลุมขาวอะไหวแต่ไอ้หลุมเนี้ยไม่ไหวไม่ค่อยมีใครมานะมีแต่จีน ไอ้หลุมนี้ไม่ไหวว่ะ ฟาร์มได้แค่อยู่ตอน on จอ on ตัวฟาร์มได้แต่ว่าพอออกจากตัวปุ๊บตาย
เหรอจะอยู่กลางหลุมปะล่ะ
ฮะ
จะอยู่ปะล่ะ
ตาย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 อย่า เพิ่งไปฆ่าเขานะอย่าเพิ่ง ฆ่ามาเลยเหรอ
รออะไร
เฮ้ยเอาเลยเหรอ
ลองดู
ชิบหาย
อยู่ได้ป่ะ
ไอสัตว์แล้วกูจะยืนไหวไหมเนี่ย
ไหวดิพี่
ดูสภาพไหวไหมดูสภาพแล้ว ไม่มอนอาจจะไหวแล้วต่อไปจีนมันอาจจะมาใครฆ่าตัวเด็กกูวะ เด็กกูฟาร์มอยู่ดีกิ้งลงไปนอนได้ยังไง
จีนเอจีนนะไม่ใช่กิวพันแล้วใช่ไหม
ไม่มีกิวไม่มีกิวไม่มีกิว
ยัง
อ๋อไม่มีกิวก็หวดแม่
มันอยู่กิวหมา หมดแล้ว
ฮะ กิวบูลด็อกเหรอ
หลุมสองหลุม
เย็ดเคเช้ามามีโจทย์แน่ เบอร์
อยู่ได้เนี่ยกินเลือดนิดหน่อย
นี่กินเลื่อนนิดหน่อยนะ
ไม่ถึงว่าจานกอล์ฟอะ
อ๋อ
ผมดูในไลฟ์อะ
นิดหน่อยนะ
เฮ้ย ร้อนมันฟันกันใหญ่เลยเว้ย
เช้ามาก็โบเลยเช้ามาก็โบ
เจ้าไอ้นั่นไปกดป่ะ
กิล ranking ไหนรูปหมาวะแป๊บนึง
ครับพี่ไมนอส
เอาป่ะ
เอามากด
อันดับที่38นี่ไอ้กิวหมาเนี่ย กิว rank อะ ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้ยมันมีสอง ใช่
นู่นน่ะเลยมาแล้ว10 กว่าไหมเหรอ
ทำไมรูปหมามีแหละอ๋อแป๊บนึงผมดูก่อน อันดับที่14อันดับที่14แม่งมีสมาชิกอยู่10คนในกิวมันอะ
ว่าไงนะบอส
แปลในคลังกิวใช่ไหมพี่ โอเคครับ
แล้ววันนี้ 2,000 เพชรใครมีใครโยนมาฮะบรู
พี่เป็นนอตเขาถามอ่ะ
สองพันเพชรถามพี่ไม่นอต
คุณไมนอส 2,000 เพชรไหวไหมฮะพอมีแบ่งไหมฮะ
ตั้งเลยในกิว
โอเค
ผมไปกวนตีนมันด้วย
เผื่อจะทำค่า defense เพิ่มอีกสักนิด ขายอะไรได้บ้างวะเนี่ย 2,000 เพชรเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
พี่อู๋กวนใครอ่ะ
คุณไมนอสปล่อย rate เท่าไหร่เนี่ย
พี่ไปถามหลุมมันถามมันผู้หญิงผู้ชาย
110นะ
เฮ้ยไอสัตว์กูโดนละเฮียแม่งมาจริงด้วย
พี่ไปถามว่าผู้หญิงผู้ชาย
เฮ้ยแม่งมาตัวเดิมเลยตัวเดิม เดี๋ยวมา เฮ้ยมันตัวเดิมเลย
พี่ไปทับเขา
มาแล้ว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 
มันตอบว่ามันเป็นผู้ชายกูทับเลย
บอสตัวไหนวะบอส
เฮ้ยมันมีจีนสองตัว จีนพันมาไอ้จีนมาปะเนี่ย
ชื่อเอเชียซอฟพี่ไม่นอน
ทำอะไรอ่ะ เจของทองเหรอ
เอาให้แล้ว
เอาดิไอสัตว์สองตัวเลยมาเออ
เฮ้ยใครเวล75อีกบ้างวะ
นี่ เป็นเรื่องเป็นถามแปลกๆกันนะ
อุ้ยมาสามแล้วนะ เจ็บโผง
เวล75ที่มีที่สามารถกดอันนี้ได้อะแพ็คที่มันมีหินเขียว1,000 เม็ดอะ
แตกไอสัตว์
ใครกดหมดไปแล้วมั้ง
คุณแจ็คกดไปยังครับคุณแจ็ค
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคุณแม่น้อยแป๊บนึงนะ
มันมาอีก